โอเคครับ ก็อยู่กันอีกครั้งหนึ่งกับช่วง Dragon Ball Advanced Adventure อีกแล้วนะครับอ่า part ต่อไปแล้ว หลังจากที่เราผ่านถ้ำใต้ทะเลไปได้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปที่หอคอยคารินกันต่อเลยนะครับ รู้สึกว่าเหมือนจะมีดราก้อนบอลอยู่ที่นู่นเนาะ ก็เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับ ไปกันเลยนะ ไปไปกันเลยแวบมาเมื่อกี้ลืมเปิดนะครับ ว่าจากช่อง ITsolutionz Channel กันอีกเช่นเคยนะก็พูดกันเลยแล้วกันมา มาเราจะเข้าสู่หอคอยคารินกันเลย ตอนนี้นะครับโกคูได้มาถึงที่หอคอยคารินแล้วเพื่อตามหาดราก้อนบอลลูกตัดไฟนะครับ ตอนนี้โกคูได้เจอดราก้อนบอลสีดานะครับ อยู่กับเด็กที่ชื่ออูป้านั่นเอง โดยน้องกำลังโดนพวกกองทัพเรดริบบอนจ้องเล่นงานอยู่นั่นเองนะครับ แล้วก็ทางกองทัพเรดริบบอนนะครับ ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจเนาะในการที่จะส่งนักฆ่าอันดับหนึ่งของโลกอย่างเทาไปไปลงมาเพื่อจัดการโกคูโดยเฉพาะ อ่า แล้วก็คุณพ่อของอูป้านะก็ถูกถูกฆ่าตายด้วยฝีมือของเทาไปไปนะ เอาคุณพ่อพ่อกูตาย <laughs> พ่อตาย แย่แล้วหน่อยแน่ไอ้เลวฉันจะสั่งสอนแกเดี๋ยวนี้แหละ <laughs> ไอ้โง่เอ้ยที่จะมาท้าทายคนอย่างฉันน่ะเหรอเดี๋ยวไปร้อยปีเว้ย ไหนดูดิไอ้ลุงนี่วิไอ้ลุงนี่เลือดเยอะมาก เอาไหมอ่ะ อืมอุ้ยอุ้ยอืมอ้ออู้อู้เอาไหมอ่ะนี่นี่นี่เอาไหมอ่ะ นี่นี่นี่ซัดหน้าลงกับพื้นอย่างนี้ดิฝีมือมีแค่นี้เหรอฝีมือมีแค่นี้เหรอลุงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหายตัวได้ขี้โกงอ่ะเฮ้ยโอ้โอ้ชักเก่งละชักเก่งละนี่นักฆ่าอันดับหนึ่งของโลกได้แค่นี้เองเฮ้ยโอ้หายตัวเป็นเดอะแมทริกเลยนี่ไงนี่ไงเฮ้ยอ๋อปุ๊บปุ๊บนี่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 ซัดให้ความอย่างนี้โอ้ เอ๊ะนักฆ่าอันดับหนึ่งจริงๆเหรอเนี่ย โอ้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  กูตกใจ อุ้ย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 จุก อะไรครับลุง ลุงเมาเหรอลุงเมา ซัดลงไปกับพื้นอย่างนี้ ปึ๊บอ่ะปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ อืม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  โอ้โอ้โอ้ นี่ เอาจะชนะละ ปึ๊บนี่สกัดเอาลุ่ง เอ้า อะไรอ่ะ เอ้าอะไรอ่ะ อุ้ยเอา เอ้า เอ้าบังคับแพ้เลยเหรอ เอาเฮ้ยขี้โกงกรรมการครับกรรมการ <laughs> จะเป็นเด็กที่น่ากลัวจริงๆแต่ก็ไม่ได้คานานามือฉันเลยแม้แต่น้อย เอาล่ะนะ ดราก้อนบอลลูกนี้ฉันขอรับไปละ เฮ้ย โกคูตายแล้วเหรอ เอ้าเมื่อกี้โดนสั่งแพ้เฉยเลยเอ้า เอ้าพี่โกคูยังมีชีวิตอยู่นี่โอ้ยเจ็บเจ็บเป็นบ้าเลยดราก้อนบอลล่ะดราก้อนบอลของคุณปู่ ช่วยชีวิตเราไว้ อ๋อแต่ก็ถูกแย่งดราก้อนบอลที่เหลือไปนะครับก็ถึงแม้ว่าจะมีดราก้อนบอลของท่านปู่ช่วยชีวิตไว้ก็เถอะ ดีล่ะ ถ้าจะใช้ดราก้อนบอลที่ จะไปรวบรวมมานี่ชูชีวิตให้พ่อของเธอเอง ดังนั้นต้องรอ ต้องรอนะ อืม พี่โกคูคิดจะ ปีนขึ้นไปบนหอคอยคารินเหรอ เออใช่แล้วล่ะ อย่างน้อยมันก็อาจจะพอมีทางทำอะไรได้บ้างนะครับอ่าก็ ก็จริงนะ ไม่ลองก็ไม่รู้ใช่ไหมล่ะ งั้นพี่จะปีนขึ้นไปล่ะ งั้นก็โชคดีนะอ่าเดี๋ยวไปนะครับ ตอนนี้โกคูก็เริ่มปีนหอคอยคารินขึ้นมาแล้ว โดยมีความหวังว่าจะช่วย ช่วยคุณพ่ออูป้านั่นเองแล้วก็จะกำจัดไอ้เถ่าไปไปด้วย ใช้เวลานานอ่ะขึ้นมาละถึงยอดหอคอยแล้วในที่สุดโกคูก็ได้ปีนขึ้นมาจนถึงยอดหอคอยคารินจนได้ อืม ไหนล่ะน้ำพิเศษอ๋ออันนี้เหรอ ขอน้ำวิเศษให้ผมเถอะนะ อ๋อเนี่ยท่านคาริน อ๋อนึกว่าเป็นเทพ เทพเจ้ามนุษย์อีก อ๋อ เป็นแมว อ้อ ฟังผมก่อนนะ ผมจำเป็นจะต้องแข็งแกร่งขึ้นเพื่อจะ อ่า อ๋อ นี่ไง ท่านคารินก็รู้อยู่แล้วนะครับ ว่าโกคูต้องการน้ำวิเศษไปเพื่ออะไร เพื่อที่จะ แข็งแกร่งขึ้นนะครับ เพื่อที่จะไปจัดการกับเผ่าไปไฟแล้วก็ไปรวบรวมดราก้อนบอลต่อนั่นเอง เอาละ จะมีเงื่อนไขอยู่สิบอย่าง เอ้ย อย่างหนึ่ง ถ้าเจ้าจับฉันได้ภายในสิบครั้งแล้วก็ ก็รับน้ำนั้นไปดื่มได้เลย เอาล่ะ มารอกันสักตั้งหน่อย จะจับนายให้ได้เลย สิบ สิบที เอ้ย เอา เอา วิชาแยกร่าง นี่ไง หนึ่งครั้ง เก้าครั้ง เอาไหมอ่ะ เฮ้ย เอา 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 วิชาผ้ามายา เดี๋ยว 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 อันน่าจับได้แล้วจ้า วิเร็ว เร็ว เหลี่ยมซิก เหลี่ยม ไอ้ขี้โกงอ่ะ ไอ้ ไอ้ดิ อันน่าจับได้แล้ว จักรจี้มันซะเลย นะครับ รอ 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 มีผ้ามายา นี่ไง มันมีผ้ามายา อืม อุ๊ย อ่า นี่เป็นการฝึกฝนใช่ไหม เจ้า เจ้า แค่นี้เดียวเอง เออ นั่นแหละ สอง นี่ หนึ่ง ครั้งเดียว เจ้า อ่า เรียบร้อย จับครบสิบครั้งแล้วครับ ทำได้แล้ว จับครบสิบครั้งแล้ว โอ้ เซอร์ไพรส์จริงๆ เอาละ นั้นก็เชิญรับน้ำไปดื่มเลย ก็เป็นเสียงดื่มน้ำครับ ไม่เห็นจะรู้สึกอะไรขึ้นเลย แน่นอนสิ ก็มันก็เป็นน้ำวิเศษที่ว่ามันก็คือน้ำธรรมดาธรรมดานั่นแหละ อ้าว แต่นี้มันหลอกกันนี่ ฮ่าฮ่าฮ่า อย่าเพิ่งตกใจไปสิ จะไม่ได้จะหลอกเธอหรอกนะ จะบอกว่าการไล่จับฉันเมื่อกี้เป็นการฝึกอย่างหนึ่งแหละ แล้วก็ไม่ต้องห่วงหรอกว่าพลังของเธอก็คงจะเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลแล้ว เอาล่ะไม่มีเวลาแล้ว อ้อจริงเหรอ นั้นบายบายนะ อืม พยายามเข้านะเจ้าหนูน้อย ใหม่รอบหนึ่งนะครับ ตอนนี้ ทางนู้นน่าจะรู้แล้วแหละว่าเรายังไม่ตายนะครับ ก็เลยกลับมาเพื่อหาดราก้อนบอลนั่นเอง อืมจะมีดราก้อนบอลอยู่อีกลูกหนึ่งใช่ไหม ส่งมาซะดีๆ แกมันเจ้าคนที่ฆ่าพ่อฉันเมื่อวันก่อนนี่ โอ้ ไอ้เจ้าเด็กน้อย เราจะบอกที่ซ่อนของดราก้อนบอลมาซะดีๆเดี๋ยวจะถูกฆ่าตายที่นี่ เอาไม่นะครับ โอ้นี่เจ้าหนูยังมีชีวิตอยู่อีกเหรอ แน่นอนสิ จะไม่มีทางยกดราก้อนบอลลูกนี้ให้แกอย่างเด็ดขาด และจะซัดหน้าลุงให้น่วมเลย จะลองดูก็ได้นะ ผมไม่มีโอกาสรอดชีวิตแล้ว รอบนี้ มาดิ รอบที่แล้วมึงโกงรอบที่แล้วมึงโกงจำได้ นี่รอบที่แล้วมึงโกง นี่ เตะสั่งสอน เตะสั่งสอน นี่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  หลังคลื่นเต่าอัดกำแพงนี่แน่ เห็นไหมลุง โอ้ฝีมืออ่อนลงนะเนี่ย ถ้าไม่โกงก็ช่วยอะไรไม่ได้เลยใช่ไหม ปึ๊บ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  ปึ๊บ โอ้ชิวๆมาก อุ้ยอุ้ยหายตัวอีกแล้ว โอ้โอ้อู้อู้ จุก เมื่อกี้แอบจุกนิดนึง อ่ามาดิ นี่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 ไง พลังคลื่นเต่าอัดกำแพง ปึ๊บนี่ อืม นี่นี่นี่ เมื่อกี้ใช้ทิกเหรอ อ๋อเออพอดื่มน้ำวิเอ๊ะพอพอไปฝึกแล้วเก่งขึ้นมาเลย อ๋อ นี่ นี่ พลังคลื่นเต่า เรียบร้อย เค โอ แล้ว I get it ทำได้แล้วฉันชนะแล้ว โอ้พี่โกคูจัดการ ฆ่ามือหนึ่งได้แล้ว เอาละ เดี๋ยวฉันจะไปรวบรวมดราก้อนบอลแป๊บนึง เพื่อจะชุบชีวิตพ่อของเธอให้กลับคืนชีพขึ้นมา ต้องรอนะ โอเค เรียบร้อย ทีนี้นะครับ เราก็จะไปบุกกองทัพเรดริบบอนกันละ part หน้าน่าจะเป็นการถล่มรังเลยล่ะอ่ะ แล้วเจอกันนะอูว่าเมฆสีทองไปแล้ว เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราก็จะได้ ของมาสะสม แล้วก็ได้เขาไปไปมาเล่นในโหมดของ One on One ด้วย เซฟไปเลย อ่ะ ฉากต่อไปนะครับ ก็จะเป็น Red Ribbon Army Base นะอ่ะฐานทัพของกองทัพ Red Ribbon นั่นเอง น่าจะเป็น น่าจะเป็นการผจญภัยยาวๆแหละ ก็ไว้คลิปหน้าแล้วกัน ถ้าเล่นไปเดี๋ยวมันจะนานเกินไปซะก่อน อ่าสำหรับใครที่ชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ก็จะขอบคุณกันมากๆเลย อ่ะ ถึงแม้ว่าเมื่อกี้จะโดนคำสั่งให้แพ้ก็เหอะ แต่ก็ ถือว่าเราสามารถสู้เขาได้เนาะ ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย